หัวข้อที่ ห้า การสอบถามข้อมูลแบบเรียงลำดับ ด้วยภาษา เอส คิว แอล Server สองพันแปด ในการสอบถามข้อมูลด้วยคำสั่ง select นะคะ เราก็จะสามารถแสดงผลแบบเรียงลำดับข้อมูลได้นะคะ โดยเรียงจากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากก็ได้นะคะ เราก็จะเพิ่มคำสั่ง order by ตามด้วยชื่อคอลัมน์ลงไปนะคะ ก็จะกลายเป็นเรียงลำดับจากน้อยไปมาก แต่ถ้าเกิดเราจะเรียงจากมากไปน้อยนะคะ เราก็จะเพิ่ม desc ต่อท้ายลงไปนะคะ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดหนึ่ง นะคะ โจทย์เขาบอกว่าต้องการสอบถามข้อมูลรหัสลูกค้า ชื่อลูกค้าทั้งหมดนะคะ และให้แสดงผลตามลำดับชื่อลูกค้าจากน้อยไปมาก เราก็จะมาเขียนโค้ดกันนะคะ ก็ใช้คำสั่ง select แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่จะให้แสดงผลลัพธ์นะคะ ก็ให้แสดงรหัสลูกค้าก็คือ cust ไอ ดี แล้วก็ชื่อลูกค้าก็คือ name from customer นะคะ ก็คือชื่อ table ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เราก็ใช้ order by นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อคอลัมน์ที่เราจะต้องการให้เรียงลำดับนะคะ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะเรียงจากกอไก่ไปถึงฮอนกฮูกนะคะ แต่ถ้าจะเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเรียงจาก A ไปถึง Z นะคะ คราวนี้เราจะลองมาเขียนโค้ดดูนะคะ new query นะคะ แล้วก็เลือก database test นะคะ แล้วก็ select นะคะ cust ไอ ดี แล้วก็ name นะคะ from customer นะคะ แล้วก็เรียงลำดับจากน้อยไปมาก เราก็ใช้ order by นะคะ order by ก็คือเรียงตามชื่อนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็ execute ปุ๊บ อ่า แล้วคราวนี้มันก็จะเรียงตามตัวอักษรให้นะคะ ก็คือจาก นอนเนนนะคะ แล้วก็จะไปถึงตัวสุดท้ายนะคะ คือจะเรียงตามตัวอักษรคือกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ อันนี้คือเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสอง นะคะ คราวนี้เนี่ยเขาจะให้เรียงลำดับชื่อลูกค้านะคะ แต่คราวนี้เนี่ยให้เรียงจากมากไปน้อย คราวนี้เราก็จะเติม desc ต่อท้ายไปนะคะ เราก็ลองไปเขียนโค้ดดูนะคะ อ่าแล้วก็ copy ลงมาอีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้เห็นความแตกต่างนะคะ desc นะคะ แล้วก็ execute ดูนะคะ ก็จะได้มาผลลัพธ์มาสอง table นะคะ คราวนี้ อ่า table ผลลัพธ์ table แรกนะคะ เราก็จะได้เรียงจากน้อยไปมาก อีก table หนึ่งนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์เรียงจากมากไปน้อยนะคะ ตามตัวอักษรภาษาไทยนะคะ คราวนี้ต่อไปเรามาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม กันนะคะ แต่ก่อนเราจะดูตัวอย่างที่ ห้าจุดสาม นะคะ เราก็จะมาดู Operator นะคะ ที่ใช้ในการทำงานนะคะ หรือใช้ในการคำนวณของภาษา เอส คิว แอล นะคะ ก็จะมีบวกลบคูณหารนะคะ เราก็จะไปทำการคำนวณดูนะคะว่าตัวอย่างเนี่ยเขาให้คำนวณดูอะไรบ้างนะคะ จากตัวอย่างที่ ห้าจุดสี่ นะคะ เขาบอกว่าจงแสดงข้อมูลวงเงินและยอดเงินคงเหลือรวมกัน ก็แสดงว่าเราจะเอาวงเงินนะคะ ก็คือ credit lim กับยอดเงินคงเหลือก็คือ cur balance นะคะ เอามารวมกันของลูกค้าแต่ละคน โดยเรียงลำดับตามยอดเงินจากมากไปน้อยนะคะ วิธีทำก็ select นะคะ แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่เราต้องการให้มันแสดงผลนะคะ ก็จะมี class ไอ ดี class ไอ ดี นะคะ แล้วก็ name แล้วก็ address telephone แล้วก็ credit lim นะคะ แล้วก็ cur balance นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลที่จะให้มันบวกกันนะคะ ก็ใช้ credit lim บวกกับ cur balance นะคะ แล้วก็ให้มันเก็บอยู่ในชื่อคอลัมน์ sum money นะคะ แล้วก็เรียงลำดับยอดเงินด้วยจากมากไปน้อยนะคะ คราวนี้เราก็ from customer แล้วก็ order by จากมากไปน้อย order by แล้วก็ order by ตาม sum money นะคะ แล้วก็จากมากไปน้อย คราวนี้เราจะไปลองเขียนโค้ดกันดูนะคะ S E L E C T select นะคะ แล้วก็ class ไอ ดี name แล้วก็ address นะคะ address แล้วก็ telephone นะคะ telephone อ่า แล้วก็ credit นะคะ cur balance นะคะ อ่า แล้วก็ ต่อไปนะคะ ก็อีก field อีกคอลัมน์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคอลัมน์ที่ใช้บวกกันนะคะ ก็เราก็จะเอาอ่า credit lim นะคะ บวกกับ cur balance นะคะ แล้วก็ as นะ เก็บอยู่ในชื่อคอลัมน์ sum money นะคะอ่า From table ชื่อ customer อ่าแล้วคราวนี้เราก็จะเรียงลำดับ order by นะคะ order by เรียงลำดับตาม sum money นะคะ จากมากไปน้อย นี้เราก็จะมา execute ดูกันนะคะ มันก็จะฟ้อง error มานะคะ อ่า error มันก็จะบอกว่า syntax ผิดนะคะ เพราะว่าเราลืมใส่คอมมาลงไปนะคะ คราวนี้เราก็มา execute ใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ดังรูปนี้นะคะ อ่า มันเราก็จะได้ field sum money เพิ่มมาอีกหนึ่งคอลัมน์เห็นไหมคะ แล้วก็มันก็จะเอา credit lim กับ cur balance บวกกันได้ เก้าหมื่น เห็นไหมคะ อันนี้บวกกันได้ผลลัพธ์ออกมานะคะ เสร็จแล้วรันก็จะเรียงลำดับจากมากไปน้อยให้เราด้วยเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ ห้าจุดห้า นะคะ โจทย์บอกว่าต้องการดูเฉพาะชื่อลูกค้าที่ใช้เงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็จะดูเฉพาะชื่อลูกค้าใช่ไหมคะ ที่ใช้เงินเนี่ยมากกว่า ห้าหมื่น บาท คราวนี้เราก็มาดูนะคะ ว่าใช้เงิน ห้าหมื่น บาทก็ select name select name นะคะ ชื่อ แล้วก็ที่ใช้เงินมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้เอา credit lim นะคะ ลบกับ cur balance นะคะ ก็คือเงินที่ใช้ไปนะคะ กลายเป็นคอลัมน์ที่ชื่อ use money นะคะ แล้วก็ from customer นะคะ where credit lim ลบ cur balance นะคะ มากกว่า ห้าหมื่น บาท ก็จะได้ออกมาว่าใครเนี่ยใช้วงเงินไปแล้วบ้างที่มากกว่า ห้าหมื่น บาทนะคะ คราวนี้เราลองไปเขียนโค้ดดูนะคะ S E L E C T select นะคะแล้ว select name แล้วก็ cur อ่ะ credit นะคะ lim ลบกับ cur balance นะคะ แล้วก็เก็บในชื่อ field ที่ว่า use money นะคะ แล้วก็ from customer นะคะ order by ไม่ order by นะคะ ก็คืออ่าคราวนี้เนี่ยเขาเขาไม่ได้บอกให้ order by แล้วนะคะ เรามาดูโจทย์นิดนึง เขาให้เขียนเงื่อนไขแล้วนะคะ ก็คือที่ใช้เงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง where นะคะ Where ก็เราก็จะเอา credit lim ลบกับ cur balance นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็มากกว่า ห้าหมื่น นะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะมา execute ดูนะคะ ปึ๊บนะคะ อ่า คนที่ใช้เงินไปที่มากกว่า ห้าหมื่น นะคะ ก็จะมีนันทพร ณัฐพล แล้วก็ณดลนะคะ ที่ใช้ ไปมากกว่า ห้าหมื่น นะคะ ในบทที่ ห้า ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณค่ะ